กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะโปเกมอนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะฉลองเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับผมพร้อมโค้ดแจกนะครับมา store ไทยด้วยนะครับก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail นะฮะ TOF นะฮะจูจูสึ ไม่ใช่ดิครับ Solo Leveling นะต้องพูดจูจูสึตลอดนะก็ Solo Leveling นะแพ็คตามนี้นะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผมใครจะเติมเกมแพ็คไหนก็ทักมาได้เพจจะมีคนบริการนะไปดูเว็บไซต์หลักๆก็ได้นะครับว่า ร้านเรารับเติมเกมแล้วก็ www.otopup.com เพจก็ otop up นะ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะ Black Clover ก็รับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTOP Up นะ ผมแม่งติดแต่จูจุสึนะฮะก็เป็นเวอร์ชั่นนะที่ โหมีเซิร์ฟเยอะมากแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ เก่าดีที่สุดนะแล้วก็มันที่สุด จะมีร่าง Awake นะในอนาคต มีใส่ลงใส่ rune อนาคตเยอะแยะไปหมดนะเวอร์ชันนี้ นะกลับมาเปิดที่ store ไทยอีกรอบหนึ่งใครจะเติมก็เติมกบนินจาได้นะ เก่งนะแบกเบื้องต้นได้เลยกบนินจา แล้วมาฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ มีเป็นร้อยเลย800กว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วนะตอนนี้โอ้โหนะฮะ แล้วก็มีโค้ดแจกฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่9โค้ดเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ ไม่ต้องหาเวอร์ชันไหนแล้วเวอร์ชันนี้สมบูรณ์ที่สุดเลยนะฮะ สนุก ตัวละครครบนะฮะเวอร์ชันนี้ ภาพก็สวยรู้สึกมันจะทำเหมือนฉากใหม่ด้วยนะ ฉากแผนที่นะครับผม ประมาณนั้น มันทำสวยขึ้นนะใครคิดถึงก็ จัดได้เลยนะครับผมนี่ นินจากบเติมได้นะอันนี้ store ไทยนะ อย่าลบเกมทิ้งนะถ้าเล่นยาวๆนะเพราะมันชอบเปลี่ยนชื่อเกมเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเติมครั้งแรกได้กบนินจาแบกเลยนะแล้วก็พยายามหากบ ทำดาวซ้ำเยอะๆ ตัวไหนเก่งก็ไปดู stream ย้อนหลังได้นะครับ stream ย้อนหลังชื่อ Pocket Incoming เนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนชื่อ ใครคิดถึงบรรยากาศเกมนี้นะครับไม่ควรพลาด ผมยังอยากกลับมาเล่นเลยสนุกดี เดี๋ยวไปดูก่อนว่า มันมีภาษาไทยหรือยังเนี่ย ติดตรงนี้แหละเนี่ย นานขนาดนี้ไม่ทำภาษาไทยก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันว่าได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวลองดูว่า ใส่แล้วจะได้โค้ดอะไรบ้าง ปึ้งปึ้ง ไปเยี่ยง ก็เก่งหลายตัวนะฮะ แล้วแต่ดวงใครจะได้ตัวไหนแต่ว่าเอา กบ มาแบกช่วงแรกหลังๆก็แบกไม่ค่อยไหวแล้ว ต้องทำตัวซ้ำทำนู่นทำนี่นะเยอะแยะไปหมดนะ เกมนี้ต้อง add เพื่อนเยอะๆนะ เพราะว่าแต้มเพื่อนใช้พลังงานได้ ฟรุ้งฟริงนะฮะง่ายๆ ผมเลยคิดถึงเกมนี้มากๆเป็นเกม ที่ผม stream แบบ นานเหมือนกันนะ เล่นอย่างยาวจนคนไม่เล่นจนคนเบื่อไปหมดแล้วอะ ก็เล่นถือว่า stream ยาวอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวรอมันเลิกจะดูว่า ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ store ไทย จะแจกโค้ดอะไรแค่นั้นนะครับผม แจกสัก50ใบได้ไหม เดี๋ยวรอมันสอนก่อนนะนี่กดคูณ2ได้แล้ว auto ก็มีให้เลือก3ตัวนะใครไม่เคยเล่น แนะนำให้เลือกตัวฮิวมาก่อน หรือจะเอา damage มังกรก็ได้หรือจะเอาเต่าก็ได้แทงได้หมด ไปเยี่ยงนะ เนี่ย ภาพสวยๆแบบนี้ แรกๆก็ไม่ยากหรอกนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับถ้าใครจะเก็บเอาตัว limited ก็ ประมาณ 20,000 กว่าเพชรนะฮะ เก็บไว้เลยนะครับผม ตู้แรกถ้าจำไม่ผิดก็เป็นเลโคซ่านะฮะ เก็บตู้หลังๆก็ได้ครับ ยิงตัวเก่งๆเยอะ ยิ่งเล่นตัวละครมันยิ่งจะมาแบบเยอะมากนะเกมนี้ มาไม่ขาดสาย แต่มันก็แจกเยอะมากเหมือนกัน <laughs> แต่เราก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน ก็ต้องดูว่า กิจกรรมมันจะเป็นยังไงบ้างมีเยอะกิจกรรมมันนะครับผม อันนี้ตัวฮิวเบื้องต้นนะครับ นี่ตัวฮิวเบื้องต้นใช้ไปก่อน สอนอัพแล้วนะครับผม ก็เป็นเกมที่สนุกโหมดเยอะกิจกรรมเพียบ เวลากิจกรรมมาปุ๊บเป็นพวกกิจกรรมไอติมหรืออะไรเงี้ยจะมีของแลก ตัวละครเก่งๆเยอะนะครับผม ถ้าใครเล่นยาวๆเกมนี้ตอบโจทย์นะฮะ แต่อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องภาษานะครับ ผมจะดูก่อนว่ามันเปลี่ยนภาษาได้ไหม เดี๋ยวหลังๆตัวละครเพียบเลยครับไม่ต้องห่วง ใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้หรืออนิเมะ หรือเกมแนวโปเกมอนเนี่ยเวอร์ชันนี้เลยครับ ดีที่สุด กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ใน store ไทยอีกหนึ่งครั้ง พร้อมโค้ดแจกรัวๆ ผมก็ไม่รู้มันแจกอะไรนะ เดี๋ยวลองดูก่อน แจกกี่โค้ดนะฮะ เลิกสอนหรือยังครับผมยังอีก เลิกยัง ให้อัพอยู่นะครับผม อ๋อนี่ให้ EVO ฟรี เดี๋ยวจะมีบางตัว EVO นู้นเลยครับร่างเมกาเนี่ย เทไปแบบ จบแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยังสอนต่อนะผม น่าจะ30 กว่าบาทมั้งนินจากบเนี่ย แล้วก็อเวกเนี่ยเก่งเลยแหละตีหมู่นู่นนี่นั่นเนี่ย แรง นี่นินจากบ นี่ต้องสู้กับบอสก่อนนะ อันนี้มันยังปิด skill ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีปิด skill นะครับ เลิกสอนยังครับผมจะใส่โค้ดนะฮะ ยังอีก <laughs> อันนี้สอนอัพดาวฟรีครับผม พอยังเลิกสอนแล้วครับผมตอนนี้ก็มาใส่โค้ดนะครับผม กิจกรรมเพียบเลย อ่ะ นี่รับขอไปก่อนครับผม10 ใบฟรี วันแรกนะครับผม วันสุดท้ายแจกมิวทูเฮ้ยเหมือนตอนแรกเลยว่ะ นี่เป็นออนไลน์นะฮะนี่ต้องรับบ่อยๆนะออนไลน์ มีพลังงานจำกัดอันนี้ special นะเติมเงิน มาถึงก็ให้เติมเลย นี่หมดแล้วออนไลน์ อันนี้ฟรีได้ครับผม1 ใบ อันไหนฟรีรับให้หมดครับผม เราอย่าลืมนะพวกตรงเนี้ยกดได้นะเนี่ย นะ มันจะมีโครงมีขวดนะพวกตัวละครเนี่ย บนต้นไม้ที่เราจำได้ก็เนี่ยมันจะมีบนต้นไม้ด้วยนะ มีตัวไหนโผล่เนี่ยตัวนี้ ตัวไหนก็รับเพชรไปนะผม นี่ประมาณนั้น อันนี้เติมครั้งแรกนินจากบนะครับผม อันนี้พลังงานนะ ต้องเก็บให้หมดทุกรอบนะ ต้องใช้กวาดล้างของเยอะ รู้สึกว่าโค้ชจะแจกโปเกมอนตัวดีด้วยหนึ่งตัวนะ ตัวใส่หมวกนะ นี่มีกิจกรรมมิวทูด้วย นี่150นะไม่ต้องซื้อเปลือง มาใส่โค้ดกันนะผมหาโค้ด จำไม่ค่อยได้ไว้ที่ใส่โค้ดฟันเฟือง ซองจดหมายก่อนนะครับผม แจกแค่นี้เองนะฮะ ฟันเฟืองนะผมแล้วก็ไปหาที่ใส่โค้ดนี่ไง กิฟโค้ดนะครับผม นี่ มีฉากด้วย ภาษามีแต่ภาษาอังกฤษครับไม่มีที่เปลี่ยนภาษาด้วยนะ ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะไม่มีภาษาไทยนะผม เวรกรรมนะ อ่ะไม่เป็นไรครับใส่โค้ดไปก่อน ใครไม่เคยเล่นก็มาลองเล่นนะเวอร์ชันนี้สนุกมากๆเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูหมดเลยนะว่าได้กี่โค้ดนะครับผม เอ้ยนี่ไง มันเหมือนจะกดไม่ได้นะ แต่มันกดได้ มีโค้ดแรกนะผม เหมือนตอนใส่ชื่อเหมือนกันนะกด มันจะไม่มีในโปรแกรมมันจะไม่มีนี่ครับ ไอตัวเว้นวรรคอักษรให้นะเราต้อง กดเดาเองนะผม นี่โค้ด2นะผม นะ จะไม่มีให้นะเราต้องกดเอง โค้ด2แจก10ใบกล่องด้วยนะ โค้ด3ก็ถือว่าแจกเยอะนะ สโตร์ไทยรอบนี้200เพชรเงินกันนี้โค้ด4ก็เหมือนตอนแรกอะไม่มีโค้ดเลยพวกผมเล่นกันนะ ลำบากนะ อันนี้สามารถใส่โค้ดรีหาตัวละครได้นะครับ นี่โค้ด40ใบครับ เป็น20ใบแล้ว โค้ดที่5นะ ใครเหงาๆไม่มีเกมเล่นก็จัดไปนะผม บอกเลยว่าเกมนี้ยาว มันเล่นได้ยาวครับผม แถมมีโค้ดแจกให้ด้วย โค้ดที่6นะฮะ นี่โค้ดที่6แจกตัว S นะปิกาจูร่างนี้มาเลยนะ แถมเพชรด้วย ก็อันนี้ให้ใส่ชื่อใครเข้าเกมไม่ได้ให้ทำแบบนี้นะลบ กด1ทีแล้วก็ลบนะ ลบสดก็ใส่ลบเสร็จก็ใส่ชื่อ เนี่ยมันจะคาอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหม มันจะเป็นชื่ออะไรไม่รู้ครับคาอยู่อย่างเงี้ยเราต้องกดปุ๊บ1ทีแล้วก็กดลบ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 อย่างเงี้ยออกนะ แล้วก็ใส่ชื่อใหม่ตั้งแต่หน้าไตเติลนะ ประมาณ27ใบแล้วโค้ด สุดท้าย ครบ30ไหมไม่ถึงว่ะก็ไปเอาในนั้นก็ได้กันเนาะที่ผมเอามาเมื่อกี้30ใบก็ไปดูนะที่เปิดนะ ก็เก็บจากพวกนี้ด้วยนะครับ จะได้เพิ่ม อันนี้แจก V1 อยู่ตรงไหนตรงนี้ครับใช่ไหม นี่ตู้ limited นี่ เดียก้า อันนี้รีเปิดตู้ limited ก็ได้นะเก็บเพชรปุ๊บหาเปิดให้ได้รีให้ได้ เนี่ยอยู่เวลา2วันไม่มีเราเปิดธรรมดาดีกว่า อันนี้2,000เพชร ใบม่วงนะอันนี้ นี่เปิดตู้นี้ โอ้รวมทั้งหมดมี40ใบครับหลังจากรับของทุกอย่างแล้วใส่โค้ดด้วย40ใบนะผม ได้ตัวอะไรวะเนี่ย โถ่เอ้ย นี่ตัวนี้ใช้ได้ มังกรนะ ไฟฟ้าลูกรักเก่าผมต่อยโคตรแรงเลย แต่ต้องได้ตัวซ้ำอันนี้ก็เป็นแท้งได้นะครับ ช่วงแรก นี่ได้ของเศษ ครบ100เลือกได้นะผมเนาะประมาณนั้น จัด line up นะผมอันนี้ออกไป ปิกจูออกไปนี่ออกไป ใส่มาใส่มานะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ลุย นี่มาฟังเสียงเอฟเฟกต์ที่คุ้นเคยกันนะผมใครคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะ มาแล้วมันแจกเยอะด้วยนะมีตัวเพียบด้วย ตัวใหม่ๆก็เยอะขึ้นเยอะนะไปหาเอาแล้วก็มีตู้ limited แล้ว เก็บเพชรสะสมเปิดตู้ limited ได้เลยนะแต่เราดองไว้ก่อนช่วงแรกก็ดี นี่เห็นไหมตัวใส่หมวกนี่เป็นตัวเติมแล้วเนี่ย แม่งแจกมันเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเติมเงิน แต่แม่งแจกฟรีนะผม แต่ไม่มีตัวซ้ำหายาก นี่ฮะส skill ปิดได้แต่ผมยังไม่ได้ปิดนะ นี่แรงนะตัวนี้เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาเล่นกันนะ ก็รีเปิดกระชาเอาแล้วกันอยากได้ตัวไหนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม